สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับเรามาพบกันเป็นคลิปที่2นะครับของวันนี้นะครับวันนี้นะครับล้อที่2ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Toyota Fortuner 18นะครับเป็นล้อหน้าเงาล้อตัวนี้เราจัดโปรอยู่นะครับยกชุดราคาไม่แพงนะครับท่านจ่ายไม่เกิน 20,000 ได้ล้อพร้อมยางปีใหม่ๆไปใช้งานได้เลย นะครับเฉพาะยางขอบ 18 เนี่ยแพงนะถ้าท่านไปเบิกใหม่เส้นหนึ่งต้องมี 6,000 นะครับบวกลบต่อเส้นเฉพาะยางมัน 20,000 กว่าบาท นะครับลองไปเช็คดูได้แล้วแต่ยี่ห้อนะครับราคานี้ผมให้ล้อพร้อมยางแบรนด์นะครับไปใช้เลยนะครับใส่ได้กับรถโตโยต้า6รูมาตรฐานทุกคันนะครับที่เป็น6รู 139.7 นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับให้ดูก่อนว่ามันเป็นล้อแท้นะครับล้อตรงนี้นะครับจะมีตาโตโยต้าอยู่ เห็นไหมครับตาโตโยต้า นะครับแล้วก็เป็นล้อขอบ18นะครับกว้าง7นิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ต30นะครับออฟเซ็ต30นะครับเอาดูก่อนเลยนะครับสวยงามชัดเจน นะครับ ที่ผมบอกไปนะครับตัวนี้ใส่ได้กับ6รูมาตรฐานเพราะว่ามันเป็น6รู 139.7 นะครับมีข้อแม้ท่านไม่สามารถไปใส่ได้กับรถ Toyota Commuter ตัวใหม่หรือ Toyota Majesty นะครับเพราะว่าพวกนั้นมันเป็น6รู130นะครับมันต่างกันอยู่ประมาณ7มิล นะครับโดยประมาณ นะครับ เพราะฉะนั้นล้อตัวนี้นะครับนอกเหนือจากที่ผมกล่าวไปท่านใส่ได้หมดเลย นะครับใส่ได้หมดเลยนะครับก็คือเอาเป็นว่าถ้าไม่ชัวร์นะครับทักมาคุยกันก่อนได้นะครับเดี๋ยวผมจัดการให้ นะครับร้านหน้าร้านเรานะครับเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอย ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมตอนคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับแต่คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ